เมื่อเธอฟื้นขึ้นมาและรับรู้ว่าหลังจากนี้ชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไป เพราะมีบางสิ่งที่คอยตามเธออยู่ ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนก็ตาม มันก็จะหาเธอจนเจอ ทางรอดเดียวของเธอก็คือ เธอจะต้องไปร่วมหลับนอนกับผู้ชายสักคน แล้วอะไรคือสิ่งที่กำลังคอยตามเธออยู่ สวัสดีครับ ชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง It Follows หนังเปิดตัวที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนจะวิ่งหนีอะไรบางอย่างมา ด้วยความหวาดกลัวอย่างมาก หลังจากนั้นเธอก็ได้ขับรถมาที่ชายหาด แล้วนั่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็ได้มีสายเรียกเข้าจากทางบ้าน เธอได้บอกรักคนในครอบครัว และพูดจาเสมือนว่าจะสั่งลาเป็นครั้งสุดท้าย ในเช้าวันรุ่งขึ้นเธอก็ได้เสียชีวิตลงในสภาพการตายที่ดูผิดปกติอย่างมาก หนังตัดฉากมาที่นางเอกของเรา เจ ขณะที่เธอกำลังเล่นน้ำอยู่ เคลลี่ก็ได้ชวนเธอไปดูหนังด้วยกัน แต่เจบอกว่าวันนี้เธอมีนัดแล้ว เจได้นัดกับฮิวแฟนหนุ่มที่เพิ่งรู้จักกันเพื่อไปดูหนัง เธอได้ชวนให้เขาเล่นเกมสลับร่าง โดยให้มองคนรอบๆ และเลือกคนที่คุณอยากจะสลับที่กับเขา ด้วยเหตุผลอะไรก็ได้ ซึ่งฮิวทายว่าเจอยากจะสลับร่างกับสาวชุดเหลืองที่อยู่ตรงประตูทางออก แต่เจได้บอกว่าเธอไม่เห็นมีใครเลย แล้วฮิวก็ได้ชวนเจให้ออกมาจากโรงหนัง ด้วยท่าทีที่ดูร้อนรน โดยอ้างว่าเขาเกิดรู้สึกไม่ค่อยสบายขึ้นมา หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้มาดินเนอร์กัน โดยภายนอกเหมือนจะมีชายคนหนึ่ง เดินตรงมาทางพวกเขา ก่อนที่ทั้งคู่จะกลับบ้านไป ในคืนวันถัดมาหลังจากที่ทั้งคู่ได้มีอะไรกันในรถ ฮิวก็ได้โปะยาสลบเจ พอเธอฟื้นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองถูกมัดเอาไว้ ฮิวได้ขอโทษแล้วบอกว่าที่เขาทำแบบนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของเธอ เขาบอกว่าหลังจากนี้จะมีสิ่งหนึ่งคอยตามเธอ มันจะมาในรูปแบบใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือคนรู้จักก็ตาม มันจะตามล่าเธอ ถึงมันจะเชื่องช้า แต่มันก็ฉลาด ต้องไม่ให้มันได้เข้าใกล้ตัวเธอเป็นอันขาด เพราะมันจะฆ่าเธอ และถ้าเธอตาย มันก็จะย้อนกลับมาฆ่าเขาอีกที แต่เธอสามารถส่งต่อคำสาปนี้ให้ใครก็ได้ โดยไปมีอะไรกับผู้ชายสักคน มันก็จะเปลี่ยนไปตามล่าผู้ชายคนนั้นแทน แต่ถ้าผู้ชายคนนั้นตาย มันก็จะกลับมาหาเธออีก แล้วฮิวก็ได้ไปดูเสียงบางอย่างภายนอก เขาบอกว่ามันมาแล้ว แล้วได้รีบพาเจมาดู เขาอยากให้เธอรู้ว่ามันมีอยู่จริง ก่อนที่เขาจะขับรถพาเธอหนีมันออกมา แล้วเขาก็ได้มาส่งเธอที่หน้าบ้าน ก่อนที่จะขับรถจากไป เพื่อนๆของเจที่เล่นไพ่กันอยู่ก็ได้เข้ามาช่วยเธอ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เจนั้นเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติไป วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเรียนหนังสืออยู่ในห้อง เธอได้เห็นผู้หญิงแก่คนหนึ่ง ดูเหมือนจะเดินตรงเข้ามาหาเธอ เธอเริ่มคิดถึงสิ่งที่ฮิวพูด เธอจึงรีบเดินออกจากห้องเรียน เมื่อเธอออกมาภายนอก ผู้หญิงแก่คนนั้นก็ยังคงเดินตรงเข้ามาหาเธอ ทีละก้าว ทีละก้าว เธอจึงรีบหนีออกจากโรงเรียนไป หลังจากนั้นเจก็ได้มาหาเคลลี่กับพอล แล้วได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ทั้งคู่ฟัง เจบอกว่ามีบางสิ่งกำลังตามเธออยู่ มันน่ากลัวมาก และเล่าว่าฮิวเป็นคนถ่ายทอดมันให้กับเธอ พอลได้ถามว่าสิ่งที่ตามเธออยู่คืออะไร เจบอกว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกัน พอลจึงได้อาสาไปนอนเป็นเพื่อนเจที่บ้าน ซึ่งเจที่กลัวมากก็ตกลง คืนนั้นพอลได้นอนอยู่ที่โซฟาชั้นล่าง สักพักเจก็ได้ลงมาคุยด้วย เพราะเธอนั้นนอนไม่หลับ ทั้งคู่นั่งคุยกันได้สักพักก็มีเสียงกระจกแตก พอลจึงรีบไปดู เจที่รออยู่ก็กลัวมากๆ พอลบอกว่าแค่กระจกแตกคงมีใครแกล้งสักคน แล้วเขาก็ไปโทรแจ้งตำรวจที่ชั้นบน ระหว่างนั้นเจได้เดินไปดูที่ห้องดังกล่าว ก็ได้พบกับผู้หญิงเปลือยคนหนึ่ง เดินเข้ามาหาเธออย่างช้าๆ โดยใบหน้าและท่าทางที่ดูก็รู้ว่าไม่ใช่คนปกติ เจตกใจกลัวอย่างมาก แล้วรีบหนีขึ้นชั้นบน และได้ล็อกประตูหลบอยู่ภายในห้อง หลังจากนั้นก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เธอกลัวมากไม่กล้าที่จะไปเปิดประตู แล้วก็ได้ยินเสียงของพอลกับเคลลี่ เธอก็เลยเปิดประตูให้ทั้งคู่เข้ามา แล้วก็รีบปิดประตู เจบอกว่าเธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในห้องครัว แต่พอลกลับบอกว่าไม่มีใคร มีเพียงแค่กระจกที่แตกเท่านั้น แล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง เจบอกว่าอย่าเปิดประตู แต่พอได้ยินเสียงของยาร่า เคลลี่ก็เลยเปิดประตู แต่ด้านหลังของยาร่ากลับมีผู้ชายสูงใหญ่ผิดปกติเดินตรงเข้ามา เจตกใจกลัวมากรีบหนีออกทางหน้าต่าง เกรซที่อยู่บ้านตรงข้ามก็ได้เห็นว่าเจรีบปั่นจักรยานออกไป ด้วยท่าทีที่ดูร้อนรน เจหนีไปอยู่ที่สนามเด็กเล่นแห่งหนึ่ง แล้วเพื่อนทุกคนก็ได้ตามมา แล้วถามว่าเธอเห็นอะไร แล้วก็มีชายคนหนึ่งที่อยู่ไกลๆกำลังเดินเข้ามา เจเลยถามว่าเห็นเขาคนนั้นหรือเปล่า ทุกคนต่างเห็นชายคนนั้น เขาก็คือเกรซที่สงสัยว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น แล้วเจก็บอกว่าเธอต้องไปหาฮิว คนที่ส่งต่อคำสาปนี้มาให้กับเธอ ทุกคนจึงได้ออกเดินทางไปตามที่อยู่ที่เจบอก เพื่อที่จะไปค้นหาความจริง ต้นตอของเรื่องทั้งหมด แต่เมื่อไปถึงมันก็เป็นเพียงแค่บ้านร้างที่ไม่มีใครอยู่ โดยจะเห็นว่าบ้านหลังนี้หน้าต่างทุกบานจะมีกระป๋องห้อยอยู่ เพื่อที่จะได้ยินเสียงเกิดมีใครเข้ามา แล้วพอลก็ได้เจอรูปของฮิวกับสาวคนหนึ่งที่ใส่เครื่องแบบของโรงเรียน พวกเขาจึงได้ไปตามหาฮิวที่โรงเรียนแห่งนั้น และได้รู้ถึงที่อยู่กับชื่อที่แท้จริงของเขา หลังจากนั้นเจนและเพื่อนๆก็ได้ไปที่บ้านของฮิว แล้วก็ได้พบกับเขา ฮิวได้ขอโทษเจนอีกครั้งที่เขาได้ส่งคำสาปนี้ให้กับเธอ แต่ถ้าเขาไม่ทำเขาก็ต้องตาย ฮิวเล่าว่าเขาได้รับคำสาปนี้มาจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้รู้จักกันในบาร์ เขาได้นอนกับเธอเพียงแค่ครั้งเดียว แล้วอยู่ดีๆฮิวก็มีท่าทีที่หวาดกลัวขึ้นมา เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งค่อยๆเดินตรงเข้ามา เขาจึงได้ถามคนอื่นๆว่าเห็นหรือเปล่า เมื่อรู้ว่าทุกคนเห็น เขาก็สงบลง ฮิวได้แนะนำให้เจนทำแบบเดียวกับเขา โดยนอนกับใครสักคน ส่งต่อคำสาปนี้ให้คนคนนั้น เธอก็จะปลอดภัย และฮิวก็ยังได้บอกอีกว่า ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน มันก็จะเดินไปหาเธอ แต่ถ้าเธอไปได้ไกลพอ ก็จะสามารถซื้อเวลาได้นานขึ้น แต่เกรซกลับคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องตลกเท่านั้น หลังจากนั้นเกรซก็ได้พาทุกคนไปที่บ้านพักริมชายหาดของเขา ในขณะที่พวกเขากำลังนั่งเล่นพักผ่อนกันอยู่ ผมของเจก็ได้ถูกดึงขึ้น เจกลัวอย่างมาก พอจึงได้หยิบเก้าอี้ฟาดไปที่ข้างๆของเธอ แล้วเขาก็โดนดีดกระเด็นออกมา ทุกคนรีบวิ่งหนีเพื่อเข้าไปหลบในห้องเก็บของ แล้วเจก็ไปหยิบปืนของเกรซออกมา ยิงใส่ผู้หญิงคนหนึ่ง เกรซที่ตามมาทีหลังก็ทำได้แค่หลบกระสุน เพราะมองไม่เห็นว่าเจนั้นกำลังยิงอะไร แล้วเจก็ได้ยิงเข้าไปที่ลำคอของมัน แต่มันก็ลุกขึ้นมาได้อีก เธอจึงรีบปิดประตู แล้วมันก็ได้พังประตูเข้ามา แล้วเกรซก็ได้โผล่เข้ามาถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ใครทำประตูพัง เจบอกว่ามันเป็นคนพังประตู แล้วมันก็ได้เข้ามาทางรูประตูนั้น เจกลัวมากรีบวิ่งหนีออกทางด้านหลัง เจได้หนีขึ้นมาที่รถ โดยที่มันนั้นยังคงตามมา เธอจึงได้รีบขับรถหนีออกมา เจที่ขับรถด้วยความหวาดกลัว ได้ขับรถเสียหลักลงข้างทาง พอเธอฟื้นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองอยู่ที่โรงพยาบาล และพบว่าเพื่อนๆกำลังนอนเฝ้าเธออยู่ เจได้ร้องไห้และมองไปภายนอกด้วยความหวาดกลัว เกรซที่ตื่นขึ้นมาเห็น เขาจึงได้ตัดสินใจจะช่วยเจ ด้วยการมีอะไรกับเธอที่โรงพยาบาล สามวันต่อมาเจได้ถามเกรซว่าเห็นมันบ้างหรือเปล่า เขาบอกว่าไม่เห็นอะไรเลย ในคืนวันหนึ่งเจได้เห็นชายคนหนึ่งที่คล้ายเกรซมากๆ ได้ใช้ก้อนหินทำลายกระจก แล้วก็ได้เข้าไปในบ้าน เจรู้ได้โดยทันทีว่าต้องเป็นมัน เจพยายามจะโทรหาเกรซ แต่เขาก็ไม่รับสาย เธอจึงรีบตามมันไปเพื่อจะเตือนเกรซ พอเธอมาถึงหน้าห้องก็ได้เห็นแม่ของเกรซกำลังเคาะประตูห้องอยู่ เจได้ตะโกนบอกเกรซว่าอย่าเปิดประตู แล้วเกรซก็ได้เปิดประตูเพราะคิดว่าเป็นแม่ แล้วมันก็กระโดดพุ่งใส่เขาทันที แล้วเกรซก็ตาย เจจึงได้รีบหนีออกมา แล้วเธอก็ได้ขับรถออกมาตามลำพัง ในเช้าวันถัดมาเจได้มาที่ชายหาด เธอได้เห็นผู้ชายสามคนอยู่บนเรือ เธอจึงได้ถอดเสื้อผ้าลงน้ำไป โดยคิดว่าจะส่งต่อคำสาปเหล่านี้ให้กับชายเหล่านั้น แต่แล้วเธอก็เปลี่ยนใจกลับมาที่บ้าน พอลได้ถามเจว่าทำไมเธอถึงเลือกที่จะมีอะไรกับเกรซแทนที่จะเป็นเขา เจบอกว่าเพราะเธอเคยนอนกับเกรซมาก่อน พอลจึงได้เสนอตัวที่จะนอนกับเธอเพื่อที่จะช่วยเหลือเธอ แต่เธอก็ปฏิเสธ พอลจึงได้เสนอแผนที่จะยุติเรื่องทั้งหมดนี้ เขาได้พาทุกคนไปยังสระว่ายน้ำที่โรงเรียนเก่า โดยวางแผนใช้เจเป็นเหยื่อล่ออยู่ตรงกลางสระ เมื่อมันลงน้ำจะได้ใช้ไฟฟ้าช็อตมันให้ตาย สักพักเจก็บอกว่ามันมาแล้ว เพื่อนๆก็ถามว่ามันอยู่ตรงไหน เจพยายามจะชี้บอกทุกคน แต่ก็ไม่มีใครมองเห็น มันนั้นฉลาดพอที่จะรู้ว่านี่คือกับดัก และมันก็ได้ขว้างข้าวของทุกอย่างที่อยู่รอบๆใส่เจ พอลพยายามจะยิงมัน แต่ก็ยิงไม่โดน เคลลี่จึงเอาผ้ามาคลุมจนเจอตัว แล้วพอลก็ได้ยิงที่หัวของมัน จนมันตกลงไปในน้ำ เมื่อเจขึ้นมาจากน้ำก็ได้เห็นเลือดสีแดงเต็มสระไปหมด แต่เจก็รู้ดีว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบ หลังจากวันนั้นพอลกับเจก็ได้มีอะไรกัน โดยพอลนั้นคิดจะส่งต่อคำสาปนี้ให้กับโสเภณีข้างถนนสักคน แต่สุดท้ายเขาก็ทำไม่ได้ แล้วหนังก็จบลงที่พอลกับเจเดินจูงมือกัน และดูเหมือนว่าจะมีใครคนหนึ่งเดินตามเขาทั้งสองคนมาด้วย โดยที่ไม่รู้ว่าเป็นมันหรือเปล่า โดยส่วนตัวเมื่อผมดูหนังเรื่องนี้จบ ผมว่าหนังเรื่องนี้สร้างออกมาได้ค่อนข้างลุ้นระทึก เป็นอารมณ์ของความหวาดกลัวแบบหวาดระแวง ว่ามันจะโผล่มาตอนไหน จนผมอดคิดไม่ได้ว่าถ้ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาจริงๆ เราควรจะทำอย่างไรดี ก่อนจากกันผมมีคำถามอยากจะถามคุณผู้ชมแบบเล่นๆนะครับว่า ถ้าเกิดว่าคุณได้รับคำสาปนี้มาจากใครสักคน คุณจะทำอย่างไร แล้วถ้าเกิดเพื่อนหรือคนที่คุณรัก เกิดได้รับคำสาปนี้มา คุณจะช่วยเธอหรือไม่ สำหรับสุภาพบุรุษอย่างผมน่ะแหละครับ ผมคงทนใจจืดใจดำ ดูผู้หญิงตายไปต่อหน้าต่อตาไม่ได้หรอกครับ งานนี้ผมก็ต้องสละตัวเองสิครับ ทำไมกูไม่รู้สึกว่ามึงเป็นคนดีเลยวะ ยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับ ก่อนจากกันหากคุณชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปช่วยถอนคำสาปก่อนนะครับ สวัสดีครับ